เดี๋ยวนี้ขาเต็มไม่ตุ้ยกับไอ้จ๋าเนี่ย <laughs>
โอ้ยหลวงพ่อเมื่อคืนนี้สี่ทุ่มถึงได้ออกจากจากเย็บผ้า จากเย็บดีดี
ไหนอยู่นี่เป็นเพื่อนเหรอ
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
หมู่บ้านเดียวกันเหรอ
คนคนละที่ค่ะเขา
คนละที่
อยู่หนองบัวลำพูค่ะ
อืม
อันนี้เคยมาแล้วค่ะ
ฮะ
อันนี้เคยมาแล้วค่ะ
เคยมาแล้ว อืม และสองคนน่ะมาจากอุดรเหรอ
ค่ะ
ฮะ
มาด้วยกัน
ใช่มาด้วยกันก็เห็นคุยกันด้วยกันนะ <laughs> ฮะ มาจากหนองบัวเหมือนกันเหรอ
เจ้าค่ะ วันนี้มาจากศรีบุญเรืองเจ้าค่ะ
สีบนเรือง และจะมากี่คืน
เดินจงกรมได้ชั่วโมงกว่า
มามากี่วัน
มากี่วันวันเดียวค่ะ
วันเดียว
เจ้าค่ะ
โอ้ ไหน เกษียณหรือยัง
ยังค่ะค่ะ
ในชีวิตของอะไรชีวิตของเรานั้นมันจะมีประโยชน์อะไรเกิดก็ตายเกิดก็ตายเกิดก็ตายฮะ ฮะ เดี๋ยวนี้ทำงานเพื่อร่างกายเนี่ยใช่ไหม ฮะ ทำงานโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยทำงานเพื่อร่างกายก็มีอาหารการกินฮะมีที่นอนมีที่อาศัยฮะ มีเสื้อผ้ามียาฮะและสุดท้ายก็ร่างกายนี้ก็ตายฮะ ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายนี้ฮะ มันมันคุ้มค่าไหม ฮะคิดแบบนี้ก็ไม่ไม่คุ้มค่าใช่ไหมฮะ มีชีวิตนะเพื่อเป็นประโยชน์ใช้ชีวิตเพื่อเป็นประโยชน์ฮะเข้าใจไหม ฮะ ทำให้ใจสงบฮะ เนี่ยมันไม่สงบนะฟุ้งซ่านวูบไปทั่วโลกนะไปอดีตไปอนาคตตลอดเวลาฮะนะมันไม่เคยสงบเมื่อสงบก็เห็นความสุขขึ้นมาฮะสบายใจฮะ เมื่อมันมีความคิดขึ้นมาเมื่อมันมีความจำขึ้นมาเมื่ออยู่กับพุทโธก็ลมหายใจเข้าลมหายใจออกตลอดเวลาฮะ เนี่ย มันอนาคตก็ไม่มีอดีตก็ไม่มีนะสบายนะเนี่ยทำให้ได้นะฮะเดินจงกรมหลายชั่วโมงนะสองสามชั่วโมงนะถึงถึงใจมันสงบนะ ไอ้จ๋าจะปวดวันไหน ชีวิตของเราน่าเบื่อฮะ ทำงานทำงานทำงานฮะ ฮะ ใช่ทำงานเพื่อร่างกายนี้นะ สุดท้ายมันก็ว่าร่างกายเนี่ยก็มีความสุขแบบไหนฮะ ความสุขเกิดในใจฮะมันดูแลใจให้ดีฮะ ไหนไม่ตุ้ยจะมาวันไหนเออ เออ เออ ไม่หลายเดือนนะเป็นครึ่งปีแล้วเนาะ นะรับพร ยะถาวาริวหาปุราภริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตทินังเปทานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังทุมหังคิปเมวะสมิจโตสัพเพภเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขิติคายโยโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพ Buddha นุภาเวนะสดาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาสติภวันตุเต นายยายเลิง ไหน
Sie können ja eins für die Tochter und eins für die Tour machen.
นะ
Oder zusammen.
It's okay นะทุกคน
Ja,
นะนะ
das
ยายเลิงก็ไอ้ฉา
ไปกับเพื่อน
อืม
ไปกับเพื่อน
มาไปไป <laughs> วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไม่ทำงาน ชวนแม่ ชวนแม่เข้ามาอะ
วันนี้ลูกน้องแกอยู่เฉยๆ
มีลูกน้องเหรอ แล้วสามคนจะจะออกวันไหน วันนี้เหรอจะกลับวันนี้
ว่าจะกลับวันนี้เจ้าค่ะ
วันวันนี้ตอนไปเหรอ ก็ตอนเย็น ตอนเย็น เดินจงกรมนั่งสมาธิ ชีวิตของเราสั้นนักนะ